ช่วงสำรวจเมลเบิร์น again ค่ะ มาตอนเย็นค่ะวันนี้ เราอยากรู้ว่าพอเย็นแล้ว เมลเบิร์นจะมีสีสันสดใสแค่ไหนคะ ตอนนี้คือทุ่มกว่าค่ะ อุ้ยสองทุ่มแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะ โอ้ สองทุ่มสิบห้าแล้วค่ะ Go inside ค่ะ
Just two hours.
เรามาดูสีสันแห่งเมลเบิร์นค่ะ เอส บี เอส Tower ค่ะ เป็นสถานีโทรทัศน์ อากาศหนาวมากค่ะ สัญญาจะขึ้นไปตรงนั้นนะคะ โอ้โห พระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะ ดูค่ะ บรรยากาศที่เมลเบิร์น ซี บี ดี โดยรอบที่ เอส บี เอส News